สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ ผมมาอยู่ตรงจุดที่ไหว้องค์พ่อไต่ฮงกงนะครับ ที่ถนนพลับพลาไชยนะครับ ตรงนี้ ก็ช่วงนี้ก็ยังถือว่ายังอยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะ อยู่ตรงถึงไปปลายนะครับ เทศกาลตรุษจีนจุดตรุษจีนนี่จะ มีไปจนถึงวันชิวเก้านะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมา ไหว้พระทำบุญที่ มูลนิธิปอเต็กตึงแห่งนี้นะครับ หรือศาลเจ้าพ่อไต่ฮงกงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมตามจุดต่างๆนะครับ คือเวลาเรามาตอนแรกปุ๊บเราก็ ไปที่เครื่องสักการะนะซึ่งทางมูลนิธิแห่งนี้นะครับศาลเจ้าแห่งนี้ก็มีธูปเทียนให้เรานะครับ ตรงจุดนี้นะ จุดแรกจุดที่หนึ่ง ก็คือการสักการะ หลวงปู่ ไต่ฮงกงนะครับ ก็คือจะมีธูปห้าดอก มีเทียนหนึ่งแล้วก็มีกระดาษหงิงเกี่ยให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้เขามีพร้อมให้เราหมดเลยนะ เรา แล้วก็มีน้ำมันด้วยนะครับ เราไม่ต้องจัดเตรียมมาเองหรือใครจะจัดเตรียมมาเองก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่จุดไหว้ฟ้าดินนะครับ ตรงจุดนี้ แล้วก็นำเครื่องสักการะที่เราเตรียมมามาไหว้นะครับ และหลังจากนั้นเราก็มาไว้ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ตรงทางเข้าประตูด้านในนะครับ ก็จะมีพวกเต้าหงิงเจียแล้วก็ส้มนะครับ มาถวายองค์เทพเจ้าตรงจุดนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปภายในกันนะครับ ในในจุดต่อไปนะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะขณะเป็นวันว่า ท้ายๆของเทศกาลตรุษจีนนะครับ ตอนนี้ก็มีพระเริ่มสวดแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน จุดตรงกลางนี้ก็จะเป็นองค์เทพเจ้าต่างๆนะ เราก็ มากราบไหว้ขอพรตรงจุดนี้กันได้นะครับ ก็จะมีเทพเจ้าหลายๆพระองค์นะครับ ตรงจุดตรงกลางนี้ ตอนนี้เขาก็เริ่มพิธีสวดมนต์นะครับ เพื่อถวายองค์เทพเจ้าไต่ฮงกงกัน เมื่อกี้ก็พาเพื่อนๆไปกราบไหว้ขอพร องค์เทพเจ้าไต่ฮงกงกันแล้วนะครับ จุดต่อไปก็คือการทำบุญนะครับก็มีบริจาคข้าวสาร บริจาคโลงศพ บริจาคผ้าดิบนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่บริการให้เรานะครับ หลังจากนั้นเราก็นำใบอนุโมทนานะครับ นำไปเผาที่ด้านนอกนะ เดี๋ยวเราตามไปดูด้านนอกกันเลย ซึ่งทางนี้เขาก็จะมีจุดให้เราได้เผากระดาษนะครับ ก่อนเผากระดาษก็ให้เพื่อนๆอธิษฐานก่อนนะว่า วันนี้เราชื่ออะไร มาจากไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่ที่ไหนนะครับ บอกกล่าวให้หมดเลย แล้วก็บอกว่าได้ทำบุญอะไรไปบ้างนะครับ ในวันนี้เพื่อไปเผากระดาษนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เผาใบบิลบริจาคเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนในการทำบุญในวันนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศที่มูลนิธิปอเต็กตึ้งนะครับ ตรงจุดของศาลเจ้าพ่อไต่ฮงกงนะครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เราเอี้ยปอฮอทุกท่านนะครับ